สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญคุณนฤพันธ์ พรหมวิเศษ ผู้ก่อตั้งโครงการคลองท่อมเฮอริเทจและภารกิจ Go Green วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคลองท่อมเฮอริเทจมิติใหม่การท่องเที่ยวสู่เมืองสุขภาพ มันยังไงครับ ผมเอามาเป็นตัวอย่างเลยนะครับเนี่ย
ครับก็คือตอนนี้นะครับการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็คือตัว wellness นะครับมันเป็น megatrend โลกอยู่แล้วนะครับ
Wellness คืออะไรภาษาไทย
well wellness ก็คือการดูแลรักษาและป้องกันสุขภาพนะครับหรือการดูแลสุขภาพนี่เองครับ
อ่า ครับ
ครับ
กำลังเป็นเทรนด์ของประเทศไทย
ใช่แล้ว
เอาแล้วโครงการคลองท่อมเฮอริเทจเกี่ยวยังไงครับ
โครงการคลองท่อมเฮอริเทจเราเองนะครับเรามีตัว The Salt Hot Spring นะครับซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นพาราไดซ์ของประเทศไทยเลยครับเป็นดินแดนมหัศจรรย์
Hot spring คือน้ำพุร้อน
คือตัวน้ำพุร้อนเกลือครับซึ่ง
อ่า เกลือด้วย
ใช่ครับ ตัวน้ำพุร้อนเกลือมันมีสรรพคุณไม่ใช่ช่วยแค่ป้องกันนะครับมันจะส่งไปถึงการรักษาโรคต่างๆได้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
น้ำพุร้อนเค็มเนี่ยก็คือหนึ่งในไฮไลท์ของโครงการนี้
ครับ ใช่ครับ
หยิบไฮไลท์มาแล้วก็เป็นจุดขายด้วยเพราะมันเป็นจุดขายในเรื่องของสุขภาพ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
โดยเป็นจุดแข็งที่ที่อื่นไม่มีเป็นจุดขาย
อ๋อที่เดียวเลยใช่ไหมครับ
คือ ใช่ครับคือที่นี่ครับ
อ๋อ ลงรายละเอียดหน่อยได้ไหมว่าไอ้น้ำพุร้อน เค็มเนี่ยมันคืออะไรครับ
น้ำพุร้อนเค็มนะครับมันเป็นตัวน้ำแร่นะครับที่อยู่ใต้ผิวดินนะครับเป็นซึ่งใช้เวลาสะสมที่การซึมลงไปผ่านแร่ธาตุต่างๆนะครับในความลึกที่ที่ลึกมากนะครับ
ครับ อืม อืม
ในระยะเวลาเป็นหมื่นปีนะครับกว่าจะลงไปสะสมแร่ธาตุต่างๆแล้วดันตัวกลับขึ้นมาสู่สู่ผิวดินสู่เปลือกโลกนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ซึ่งจะกลายเป็นน้ำพุร้อนเค็มที่อยู่ที่นี่ครับ
ที่คลองท่อมที่เดียว
ใช่ครับโดยมีแร่ธาตุ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับซึ่งน้ำแร่ทั่วไปมีไม่ถึงพัน
อ๋อ อ๋อนี่คือจุดแข็งอย่างยิ่ง
ใช่ครับ
จึงเกิดเป็นโครงการคลองท่อมเฮอริเทจ
ใช่ครับ
มันขับเคลื่อนยังไงนอกจากเจ้ามีมีเจ้าน้ำพุร้อนเค็มเนี่ยครับ
เนื่องจากเรามีน้ำพุร้อนเค็มและทางโครงการเราก็พัฒนาเป็น Wellness City ขึ้นมานะครับโดยเอา ทาง service บริการต่างๆนะครับหรือว่าตัว
ครับ
Product ต่างๆที่เป็น Ecosystem มาเติมเต็มให้เกิด Wellness City ของที่นี่ได้นะครับเช่นตัวสปาตัว
ยังไงบ้างครับ
Rehab Anti Aging นะครับพวกกลุ่ม Holistic ต่างๆที่ทำให้มาผสมกันแล้วมารวมตัวกันแล้วเป็น Wellness City เป็นเมืองสุขภาพได้นะครับและเพื่อส่งเสริมกับการท่องเที่ยวของประเทศไทย
อืม ครับ
ซึ่งทางอันดามันตอนนี้นะครับทางภาครัฐก็สนับสนุนในเรื่องของอันดามัน Wellness Corridor
อืม
นะครับซึ่งเป็นสามเหลี่ยมอันดามันที่มันมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาของ ของประเทศไทยในฝั่งอันดามันเอง
ครับ
ปีนึงก็หลายล้านคนนะครับหลายหลายสิบล้านคนครับมันจะเพิ่มในการท่องเที่ยวไม่ใช่แค่
อืม
sea sand sun นะครับมันจะมี saline เข้าไปมีการเที่ยวพักรักษาเข้ามานะครับทำให้ประเทศไทยเที่ยวได้ทั้งปีใช่ไหมครับทำให้ฝั่งอันดามันเองไม่ได้มีดีแต่ทะเล
ครับ อา ครับ อา
นะครับจะเป็นอาวุธอีกอาวุธหนึ่งในการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้อย่างเต็มเต็มและมีความสมบูรณ์และทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกมาเที่ยวอันดามันได้
อืม อ๋อ
ครับ
คือการที่นักท่องเที่ยวมาใช้ประโยชน์จากการลงแช่
ครับ
น้ำพุร้อนเค็มเนี่ยมันรักษาโรคได้
ครับ ใช่ครับในโครงการเราเองมีทั้ง rehab นะครับ
Rehab คือ
ทั้ง rehab ก็คือการรักษาครับเช่นผู้ป่วยตีบแตกตันผู้ป่วย
อา
stroke ผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องกระดูกข้ออะไรต่างๆนะครับเพราะตัวน้ำตัวน้ำแร่ตัวนี้ช่วยได้
อ๋อ ช่วยได้เลยอามีผลวิจัย support
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งก็นักท่องเที่ยวกลุ่ม long stay นะครับซึ่งตอนนี้ก็ซึ่งหลั่งไหลกันมาเป็นจำนวนมากเนื่องจากภาวะสงครามก็ดีภาวะอากาศร้อนอากาศแปรปรวนหนาวอะไรเยอะแยะมากมายทางฝั่งยุโรปเขาก็หนีหนาวมาทางบ้านเราแทนที่เขาจะมาอยู่ห้าวันเจ็ดวันเขามาอยู่เป็นเดือนสองเดือนได้
ครับ ครับ อืม อืม
ใช่ไหมครับการท่องเที่ยวไอ้การทำงานตอนนี้ก็มี work from home อะไรกันเยอะแยะที่อำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตใช่ไหมครับ
อืมจากจุดแข็ง
ครับผม ครับ
ที่บอกว่าคลองท่อมเฮอริเทจมี
ครับ
มันจะนำไปสู่การเห็นอนาคตการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในประเทศไทยอย่างไรที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ในเวลานี้ครับ
ครับ จุดแข็งตัวนี้นะครับผมมองว่าเราพัฒนามาเป็นจุดขายและมันไปอยู่ที่ location ที่อยู่ที่ฝั่งอันดามัน
อืม
ผมว่ามันจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้หลั่งไหลมาเป็นจำนวนมากได้ช่วยเสริมให้ช่วยเสริมนะครับให้ท่องเที่ยวเที่ยวได้ทั้งปีนะครับ
อืม อืม แสดงว่าจะยิ่งเพิ่มสามเหลี่ยมอันดามันที่พูดเมื่อสักครู่นี้ให้แข็งแกร่งขึ้นอีก
ใช่ครับ
มีอะไรนอกจากกระบี่มีอะไรอีกครับ
นอกนอกจากกระบี่ก็มีพังงาภูเก็ตครับ
อ๋อ สามเหลี่ยมมุมนี้
ใช่ครับ
อ่า โห เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เอา เอาเรื่องสุขภาพเข้ามาอีก
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วมันจะต่อยอดเป็น คือ คือผมใช้ว่าเป็นพื้นที่ตัวอย่างกรณีศึกษาเลยนะที่เอามาคุยกันในวันนี้ว่ามันเป็นการท่องเที่ยวยั่งยืน
ใช่ ใช่ครับ
มันตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าแล้วมันจะนำไปสู่ความยั่งยืนยังไงครับ
คือโดยการพัฒนาของโครงการเองนะครับโดยยึดเป็นสามแกนหลักด้วยกันในการพัฒนานะครับ
ครับ
ก็คือหนึ่งชุมชน
ครับ
สองสุขภาพ
อา
สามความยั่งยืน
อ๋อ
สามแกนนี้เป็นแกนหลักในการพัฒนาโครงการครับ
อา
ถ้าถ้าแตกย่อยลงไปในการชุมชนนะครับ
ครับ
เราก็สร้างให้เกิดอาชีพใหม่ๆขึ้นมานะครับเรานำต้นไม้พันไม้ต่างๆที่เคยอยู่ที่นั่น
อืม ครับ
กลับมาปลูกใหม่
ครับ
โดยการเพาะเมล็ด
ครับ
นะครับเพาะเมล็ดและนำมาปลูกใหม่รู้สึกว่าจะประมาณสี่ร้อยชนิด
อื
จำนวนพันไม้ประมาณ สองหมื่น กว่าต้น
อืม
นะครับซึ่งเป็นพันไม้ที่เคยอยู่ที่นั่นดั้งเดิมก่อนที่เขาจะทำเกษตร เราเอาพืชที่ว่าเป็นพืชที่ทางภาคใต้ปลูกอยู่ก็คือปาล์มน้ำมันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ปาล์มน้ำมันอายุประมาณสักสามสิบปีในโครงการแล้วก็เอาปาล์มน้ำมันออก
อืม ครับ
เอาพันไม้พื้นถิ่นที่เขาอยู่นั้นกลับมาปลูกใหม่โดยการเพาะเมล็ดโดยให้ชุมชนเข้ามีส่วนร่วมโดยชาวบ้านเข้ามาเพาะเข้ามาเพาะเมล็ดพันธุ์กล้าไม้เอาไปปลูกให้องค์ความรู้เขาในเรื่องของต้นไม้มีประโยชน์ยังไงมีคุณค่ายังไงเอามาใช้ประโยชน์ต่อยอดได้ไงในในเรื่องของอ่าต้นไม้เป็นยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับอย่างในภาพที่เราเห็นนี่คือตัวอย่างเลยใช่ไหมครับ
ครับ
มีทั้งเรื่องของวิถีชีวิตชุมชน
ครับ
มีทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวที่คนจะมาในเรื่องของการรักษาสุขภาพ แล้วก็มีเรื่องของต้นไม้
ความยั่งยืน
คือคลองท่อมเฮอริเทจไม่ได้เป็นเรื่องของผู้ประกอบการเท่านั้น แต่ว่ายึดทั้งชุมชน
ใช่ครับถ้าพัฒนาไปด้วยกันครับทั้งชุมชน
อ๋อ อย่างนี้ก็นำไปสู่ความยั่งยืน
ก็ต้องมีส่วน ใช่ครับ
อ่า มีภาพต่อไปไหมครับ
ครับ
อ่า
นี่ก็เป็นพันไม้ต่างๆนะครับที่เรามาเพาะเมล็ดนะครับโดยดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมครับโดยเอาผู้นำชุมชนเอาชาวบ้านแถวนั้นเข้ามาเพื่อให้เขาได้รู้ถึงคุณค่าของพันไม้ต่างๆที่อยู่ที่นั่นไม่ใช่แค่ในโครงการพันไม้ที่อยู่รอบๆเขาจะได้พอคนพอรู้คุณค่าใช่ไหมครับเขาก็ช่วยกันรักษาโดยเอกใช้อาจารย์จุลพรนันทพานิชนะครับทางโครงการเองเป็นอาจารย์ที่มอเชียงใหม่นะครับ
อ่า ครับ ครับ เป็นอาจารย์ที่ไหนครับ อ๋อ
ซึ่งซึ่งแกจะชำนาญในเรื่องของการปลูกป่า
ครับ
ครับปลูกให้เป็นปลูกให้ระบบนิเวศกลับมา
อืม
นะครับสร้างภูมิทัศน์วัฒนธรรม
ครับ
นะครับมีวัฒนธรรมของพันไม้มันก็จะเกิดขึ้นมามีทั้งไม้ชั้นบนไม้ชั้นกลางไม้ชั้นล่างและไม้คลุมดิน
อืม
ครับ
ผมถามหน่อยได้ไหมครับว่า
ครับ
ผมฟังดูแล้วเนี่ยโครงการคลองท่อมเฮอริเทจน่าสนใจมีทั้งการมีส่วนร่วมมีทั้งความยั่งยืน
ครับ ครับ
จะเป็นตัวอย่างให้กับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอย่างไรในมุมของคุณนฤพันธ์ครับ
ผมว่าก็ยินดีนะครับสำหรับตัวโครงการที่ทุกคนจะมาเข้ามาเรียนรู้ศึกษานะครับเพราะของเราเป็นการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติที่ประเทศไทยมีอยู่อย่างรู้คุณค่าและเราพยายามพัฒนาทุกมิติให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับไม่ว่าทางด้านชุมชนเองไม่ว่าทางด้าน
ครับ
Go Green เองไม่ว่าทางด้านเอาทรัพยากรนำแร่เข้ามาใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
อืม
ครับ
แสดงว่ามีองค์ความรู้มีโน้ตฮาวอยู่ในโครงการด้วย
ก็พยายามทุกทุกส่วนทุก solution นะครับ
ครับ
เราก็ใช้ expert ในแต่ละเรื่องที่ประเทศไทยมีความชำนาญแต่ด้านเข้ามาช่วยกัน brainstorm เข้ามา
อืม
เข้ามาช่วยกันพัฒนาในแต่ละจุดอยู่แล้ว
เราเห็นผลของความสำเร็จของโครงการคลองท่อมเฮอริเทจบ้างหรือยังครับ
ตอนนี้นะครับพันไม้ที่เราปลูกเริ่มโต สามสี่ เมตรแล้วนะครับ
อ่า
มีนกกลับเข้ามา
นี่ทำตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะเนี่ย
ตอนปี สองพัน เมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วครับเจ็ดปีที่แล้วครับ
หกเจ็ดปีที่แล้วโอ้ต้นไม้ สามสี่ เมตรแล้ว
ครับ
นกนกอะไรมา
ก็มีหลายๆนกนะครับ เช่นนกเป็ดน้ำอย่างเงี้ยครับ ไม่เคยมาก็กลับมานกอพยพกลับมา
อ่า นกอพยพอ่า ครับอ่า
อะไรประมาณนี้แหละครับ
วันก่อนผมไปกระบี่มีนกเงือกด้วยนะ
ใช่ครับ นกเงือก
อ่า
เดี๋ยวมันก็จะมาครับ เพราะมันนกเงือกมันก็บิน บินไป ทางใต้ทางยะลาอะไรเยอะจากเขาใหญ่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะแวะพักได้
อืม
แล้วต้นไม้ต่างๆต่อไปอะครับ มีการเพาะเมล็ดและขยายพันธุ์ได้
อ๋อ
เพราะบางต้นก็ จะเริ่มจะหายากแล้วครับในพื้นที่
แล้วเรื่องชุมชนล่ะครับเขามีความสุขสมบูรณ์อะไรเพิ่มขึ้นอย่างไรครับ
ก็หนึ่งองค์ความรู้เขาได้เพิ่มเติมเขาได้เห็นสิ่งที่เราทำ
ครับ ครับ
มันก็มีผลดีกับทั้งชุมชน
รายได้มายังครับ
นะครับทั้งรายได้
มาแล้วอ่า
ใช่ครับทั้ง ทั้งการต่อยอดในธุรกิจต่างๆ ที่เขาเข้าในแต่ละ segment ที่เขามามีส่วนร่วมได้
อ่า
ครับผม
แล้วอย่างนี้ความเห็นของชุมชนอยากจะกลับไปเหมือนแบบเดิมไหมครับหรืออยากจะอยู่กับโครงการคลองท่อมเฮอริเทจ
อ่าโครงชุมชนเขาต้องการจะไปด้วยกันกับเราอยู่แล้วครับ เพราะภาพที่เรากำลังทำและก็ทุกอย่างที่เรากำลังพัฒนามันไปด้วยกัน
อ่า มันวินหมดน่ะผมดูแล้ว
วินหมดใช่ครับ
นะงั้นใครก็อยากจะอยู่
ครับ ใช่ใช่
อ่า เนี่ยครับและนี่คือความสำคัญนะครับคือตัวอย่างเลยแหละที่วันนี้
ครับ
สามร้อยหกสิบองศา Go Green นำมาให้คุณผู้ชมรู้จักคลองท่อมเฮอริเทจและใครอยากไปสัมผัสสิ่งที่เราพูดนี้มันมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ครับ ครับ
จริงจังขนาดไหนไปดูได้ที่ไหนครับ
ที่โครงการคลองท่อมเฮอริเทจนะครับ อยู่จังหวัดกระบี่นะครับ ตำบลห้วยน้ำขาวครับ ผมอยากให้ได้ไปลองสัมผัสตัวน้ำแร่ตัวนี้ที่อาวุธที่ดีที่ประเทศไทยมีอยู่ครับ
อ่า
มันช่วย รักษาสุขภาพคุณได้ครับ
อ่าและมาร่วมกันเปิดมิติใหม่การท่องเที่ยวสู่เมืองสุขภาพด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับยินดีครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยเพื่อสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมอย่างไรสักครู่ครับ